สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ เขาเรียกว่า วันนี้มาแนะนำนะครับ มาแนะนำแล้วก็มา รีวิวนะครับเขาเรียกว่าขายของนะครับ ขายของนี้แหละมารีวิวขายของนะครับ ก็จะเป็น VST นะครับ คือหลังจากที่ผมแนะนำ คลิปนะครับ ตั้งแต่คลิปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ ในการเขาเรียกว่าทำให้เสียงมันหนาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี ปลั๊กอิน VST อะไรบ้างนะครับ ที่เราจะมาจากการเสียงนี้นะครับ บางครั้งเราได้ sound มา เขาเรียกว่าได้มาค่อนข้างดีนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าแย่จนฟังแล้วมัน เขาเรียกว่าไม่เข้าหูเราอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ฟังเสียงก็ดีอยู่แต่ว่าเราอยากให้ เพิ่มให้ความหนาของเสียงเนี่ยให้มันหนาขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะมีปลั๊กอินนะครับมา รีวิวให้พี่น้องและ FC ท่านนะครับ ได้ รับชมกันนะครับ ไฟล์ของเขานะครับไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ 50 กว่า เมกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะ พาแนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้องใน FC ท่านนะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมมีเทคนิคอะไรต่างๆเวลาผมมีปลั๊กอินหรือมีวิธีอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ผมจะมา รีวิวและแนะนำให้พี่น้องและ FC ท่านนะครับได้ไป ใช้กันนะครับ ทีนี้ ต่อนะครับ คือปลั๊กอินตรงนี้เนี่ยไอตัวข้างบนสีแดงนี่นะครับเนี่ยด้านหลังผมนี่แหละ Sonic ตรงนี้เนี่ย คือเราไว้ปรับ เสียงให้เขาหนาขึ้นมานะครับ ก็เหมือนใน มิกเซอร์นะครับบางรุ่นบางยี่ห้อจะมีนะครับ ตรงนี้ก็ คือเขาเรียกว่าเอาทำอะไรนะครับ ไว้ประมาณว่า ไปปรับไปจูนนะครับ จูนเสียงเหมือนกันนะครับ มีอยู่ ประมาณ4 rack นะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้นำไปใช้กันนะครับ ตัวนี้ผมจะเขาเรียกว่า ไม่ได้แจกให้ฟรีนะครับ ไม่ได้แจกให้ฟรี ผมจะนำจำหน่ายให้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็น ตัวเต็มนะครับเป็นตัวเต็มไม่ได้เป็นตัว demo นะครับไม่ได้เป็นตัวแบบทดลองใช้นะครับเป็นตัวเต็มมีคีย์มีอะไร ใส่ให้เรียบร้อยนะครับหากพี่น้องท่านไหนนะครับ ที่ต้องการ อยากจะนำไปใช้กับคาราโอเกะของท่านนะครับใช้กับได้ทุกชิ้นดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกลองชุดเบสกีตาร์หรือเครื่องเป่าเครื่องสีอะไรต่างๆนะครับใช้ได้หมดนะครับ พี่น้องท่านไหนอยากได้นะครับให้ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็ทาง Facebook ผมนะครับขวัญชัยรายนะครับยังไงก็ ทักเข้ามานะครับอยากได้นะครับแล้วผมจะ คุยกับท่านทางหลังบ้านนะครับจะต้องทำยังไงอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมยุบหน้าต่างลงไปก่อนนะครับ หน้าที่นี้ผมจะเขาเรียกว่า ผมจะเปิดคาราโอเกะขึ้นมานะครับแล้วก็ ผมจะ เปิดปลั๊กอินให้ดูนะครับและจะลองเสียงให้ดูนะครับ ลองให้ตัวเดียวก่อนนะครับลองให้ตัวเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวผม ขอเอาไดร์ผมออกแป๊บนึงนะครับ ผมจะเสียบ hard lock เข้าไปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บ เดี๋ยวผมจะ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมขอเบาเสียงแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะเข้าไมค์นะครับ นี่ ขออนุญาตสวมหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะลองเสียงให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาพี่น้องและก็ FC นะครับสมมุติว่าท่าน ได้ ซื้อจากผมไปนะครับเวลาติดตั้งตรงนี้เขาจะเป็น มองเห็นได้64 บิตนะครับ แต่ว่า32 บิตถ้าเราอยากจะ นำ มาใส่มาเล่นในคาราโอเกะอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ ใช้โปรแกรมนะครับตรงนี้เนี่ย โปรแกรมตรงนี้นะครับโปรแกรมแปลงจาก64 บิตเป็น32 บิตนะครับเราต้องแปลงแบบนี้นะครับถ้าไม่แปลง เวลาเรานำปลั๊กอินมาใส่ในคาราโอเกะเขาจะไม่เห็นนะครับเขาจะไม่เห็น และเปิดไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วผมจะ คลิกตรง EQ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ของ send bus group อะไรก็ send ไปนะครับ ทีนี้ผมจะให้ มาอยู่ตรง sax นะครับ sax เนี่ย ตรงนี้นะครับ bus group 1นะครับ คลิกขึ้นมานะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเลือกได้ครับนี่มี preset ให้เลือกนะครับเราก็กดเลื่อนเลือกเอานะครับว่าจะเอา preset แบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับมีทั้ง kick ทั้ง snare ทั้งทอมมีหมดนะครับเลือกเอาว่าเราจะใส่ช่องไหนช่องไหนนะครับ ตามรูปภาพที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ผมคลิกให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะ ปุ่มปรับนะครับ ปุ่มปรับตัวข้างบนจะมีเขาเรียกว่าจะมีน้อยกว่านะครับจะมีน้อยกว่า นะครับแต่ ที่ผมนำให้พี่น้องและ FC ทุกท่านได้ดูนี่ ตรงนี้นี่คือ ปุ่มปรับเยอะกว่านะครับนี่ แล้วจะมี4 rack หมดนะครับ 4-5 rack นะครับถ้าท่านได้จากผมชุดนี้ไปนะครับท่านจะได้ ครบหมดนะครับไว้ปรับเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพลงหนึ่งนะครับผมจะลองเพลงหนึ่ง ลองดูนะครับ ว่า เสียงเขาเป็นยังไงนะครับระหว่างปรับกับไม่ปรับนะครับ ผมจะลองแซกนะครับ ลองดู เดี๋ยวผมเร่งเสียงแป๊บนึงนะครับ สมมติผมจะปิดไปก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ คือเขาเรียกว่า เราจะไม่เอา preset ของเขาก็ได้นะครับเราสามารถปรับแต่งเองก็ได้นะครับทำยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับดูนะครับดู ผมจะเปิดนะครับผมจะเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะคลิกนะครับถ้าเราอยากปรับเองนะครับเราคลิกด้านหลังผมนะครับดูนะครับ คลิกคำว่า reset นะครับ reset นี่ reset เขาจะ no preset แบบนี้เรามาปรับเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเฉพาะแซกนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นพร้อมดนตรีทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้คือผมจะปิดไว้ก่อนนะครับปิดบายพาสไว้ก่อน นี่คือเสียงแห้งๆเสียงโดดๆของเขา นะครับ พอเราปรับ โปรแกรมตรงนี้นะครับ Sonic Mixer ตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับในการใช้งานนะครับ ก็สามารถปิดได้ทดลองเสียงได้นะครับ ว่าเสียงต้นฉบับเป็นยังไงแล้วเราปรับแต่งเสร็จเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง หลายท่านนะครับ บางครั้งงงกันบอกว่าเอาเราจะเลือกยังไงอะไรประมาณยังไงนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ครับเนี่ย คลิกเลือกได้นะครับ จะเป็นชุดกลองนะครับ ชุด hi-hat นะครับ ชุดกระเดื่องนะครับ ชุด percussion นะครับ snare นะครับ นี่ snare heavy นะครับ เลือกทอมเลือกเบสได้นะครับ มีทั้งหมดนะครับเนี่ยกีตาร์นะครับ กีตาร์แบบไหนนะครับ มีเปียโนนะครับ มีเปียโนมี synth นะครับ มีให้หมดนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็น preset ของเขานะครับ preset ที่เขาปรับแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าพี่น้องท่านไหน ไม่อยากเขาเรียกว่า ไม่อยากจะเอา preset ของเขานะครับ เราสามารถมา เขาเรียกว่ามา reset ตรงนี้ได้นะครับ เราปรับเองได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีครับ โปรแกรมตัวนี้ใช้ดี ก็จะคล้ายๆกับ ที่อยู่ใน Mix Digital ราคาแพงๆนะครับ ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่า ชื่อยี่ห้ออาจจะต่างกันไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า หลักการในการทำงานก็เหมือนกันนะครับ คล้ายกันนะครับ วันนี้ก็มี เขาเรียกว่า วิธีนะครับ วิธีตัวดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาแนะนำให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้นำไปใช้กันนะครับ พี่น้องท่านไหน นะครับ ที่อยากได้นะครับ ทักเข้ามานะครับ ทางหลังบ้านนะครับ ทาง Facebook ผมนะครับขวัญชัยไลน์นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับ แล้วก็ พี่น้องท่านไหนนะครับ งงตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาผมมีทิปแบบนี้ เวลาผมมีสิ่งต่างๆ หรือความรู้ใหม่ๆนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องและ FC ท่านไปใช้กันแบบฟรีนะครับ วันนี้ ผมขวัญชัยซาวนะครับยังไงก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องและ FC ท่านไปก่อนนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ